กใจผักเพิ่นนี่แหละพี่น้อง ว้า โตสังมางามแท้อันนี้ ได้พี่น้องเอ้ย โอ้ เตาบักใหญ่หนึ่ง
ธรรมชาติเลยเห็นบ่ เบิ่งจากขี้งัวพี่น้อง
โอ้โห โอ้โห โดยกราบสบายดี สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ มาพบมาพ้อกับสาวแหลมน้อยมื้อนี้ก็มาทางเฮือนสาวสาพี่น้องเอ้ย คุ้มเตาถ่านพี่น้อง มาทางตูบเพิ่นพี่ ตะลึงเลยสาวแหลมน้อย ฮ้องมาแต่ส่วนทางพุ้นพี่น้อง <laughs> ป๊าดโตพี่น้องเอ้ย งามแท้ๆ นี่ฮะ งามแท้งามว่าพี่น้องเอ้ย บ่ทันฮอดเจ้าของเพิ่นซ้ำพี่น้อง มาจอดอยู่แจฮั้วนี่ละกา มาตกใจผักเพิ่นนี่แหละพี่น้อง ป๊าดโตสังมางามแท้อันนี้ คุ้มบางน้ำคลองแต่เก่า เบิ่งมาเลาะเบิ่งทางนี้ ผู้เจ้าเพิ่นเฮ็ดน้ำถ่านอยู่ผู้พี่น้อง ป๊าดโต สะออนเด้พี่น้องเอ้ย ผู้ งามอีหลี ผู้นานนะ ผู้แฮงคัก กาดซ้อมได้ฮะ ผู้เจ้าเพิ่นไปตักน้ำมาหดถ่านจากพี่น้องเอ้ย ไปสาวแหลมน้อยสิพาย่างอ้อมมาทางนี้ ป๊าดโต สาวแหลมน้อยตะลึงนำผักพี่น้องเอ้ย เพราะว่าสาวแหลมน้อยปลูกส่วนหลายมันก็อึดฝุ่นทางนั้นพี่น้อง อันนี้เราก็สิใส่ฝุ่นขี้แกบดำนี่แล้วก็ มันเป็นพุ่มบางน้ำคลองเก่าพี่น้อง แถวบนเราทางปลูกผักนี่ ป๊าดโต ไปใส่เบิดเนาะ ผู้ เพิ่นไปหาบมาน้ำผู้ ไปหาบน้ำมาหดถ่าน สาวแหลมน้อยก็บ่ได้สู่ได้มาถ่ายคลิปสาวสาพี่น้องเอ้ย มีแต่มาเอาผักขะแยงเถื่อก่อนละเว้ มาหาเพิ่นน้อยหนึ่ง มีแต่เห็นกันอยู่ทางอื่นพุ้นแหละ ยามไปซอยอันผู้นั่นผู้นี่เราก็ไปผู้บอนพี่น้องเอ้ย แต่ว่าบ่ได้สู่เข้ามาถ่ายคลิปทางนี้ มาตะลึงเห็นผักงามเลยตะลึงเลย <laughs> ไปหาบน้ำหดถ่านนะ สบายดีเด้อ เพิ่นหดถ่านยามแลงเบิ่ง โอ้ เพิ่นหดเตาถ่าน คือว่าไวแท้ คือว่ามื้อนั้นบ่าวพามีมา คือว่าบ่ทันจูด
ได้ 3 คืนแล้วนะ
ป้า 3 คืนเลยได้พี่น้องเอ้ย โอ้ เตาบักใหญ่หนึ่ง มันไหม้เบิดแล้วมันก็สิโฮบลงแบบนั้นบ่ ทางนี้มันกำลังไหม้ได้ครึ่งหนึ่งแล้วได้พี่น้อง ผู้ ผักก็งามงามพี่น้องเอ้ย เทิงเลี้ยงแบ้แน่ เทิงจูดถ่านพี่น้องเอ้ย ทั้งเลี้ยงแบ้ทั้งจูดถ่าน
ตัดพื้นพร้อมแล้ว
มื้อนี้บ่ตัดพื้นบ่ นี่เด้ พื้นเพิ่นกองไว้นี่นะวะ
มือ แบกกับผูกไว้แล้วก็ไปตัด
<laughs> ผูกแบ้ไว้แล้วก็ไปตัด ถามเพิ่นอยู่มื้อใดสิคลอดแบ้นะ สิมาทำคลอดให้ เว้าหยอกเพิ่น <laughs> คือสิแม่นแฝดเพิ่นแหละ ลูกแบ้เพิ่นก็ได้ มันเป็นฝาแฝดมัน เพราะว่าเคยได้ลูกมาก่อนแล้ว
แบ้นี่จักมันสิออกยามใด
<laughs> จักสิออกยามใดเพิ่นว่า บรรยากาศคุ้มเตาถ่านพี่น้องเอ้ย ผู้ ควันกุ้มๆ อยู่ ว้าโต มาเบิ่งทางนี้นี่แหละ สะออนทางนี้ ตัวนั้นผักเพิ่นเหลือโบงเลยเนาะ นานนี่ทีๆ นี่ โอ้ พี่น้องเอ้ย ป๊าดโต เขียวตื้นคักอีหลีอันนี้ เขียวแบบปลอดสารพิษพี่น้อง บ่ได้ใส่ฝุ่น อันบ่ได้ใส่ปุ๋ยพี่น้องเอ้ย ใส่อยู่ฝุ่น บ่ได้ใส่ปุ๋ย <laughs> ฝุ่นเตาถ่าน แต่กี้บ่คิดว่าสิเป็นสวนผักได้พี่น้อง มีแต่กกหมากน้ำคอง กกบักใหญ่ ตัวนาน ตูบเสาเกษานี่ กกน้ำคองมาแต่ละเทื่อนะ ตูบเราก็ม้างเลย กกมะกอก มีแต่บาดนี้มาเป็นสวนผักบาดนี้ น้องพิมพ์กับไอ้กัญญาไปไสซะ ย่างไปทางพุ่นบ่
ไป เมือเอาอ้าย
เมือเอาอ้าย ค่ำเลยเนาะ พอดีเพิ่นเลิกโฮงเฮียนแล้ว ส่ำนี้พี่น้อง 3-4 โมง 3-4 โมงแลงเลย ตายบ่เป็ดช่วงมันอันนั้นเป็นตอนนะ
โอ้ ตายจนเบิดเป็ด บ่เหลือเป็ดพอโต
ใครแต่ยังแบ้เนาะ คันมันได้เป็นแล้วก็เป็นเบิดเอ้ยอะไรเนาะ คุ้มเตาถ่านนี่จนว่าเบิด
โอ้ย ไก่สิขัน
<laughs> หากแถวคุ้มหันบ่เป็นได้ หรือว่ามันก็ลงเป็นบ่อนเนาะ สมมุติเพิ่นเว้าอะไรก็ ไก่เขาแม่เฒ่าหมากกับพ่อเฒ่าซักได้คุ้มหันบ่เป็นทางนั้น ถ้าเฮาบ่เอาไก่อันนั้นไปกินก็คือสิบ่เป็น
ไปทางทุ่งได้สิตาย
ตายบ่ ยันว่าเอา คันเอาไก่จากบ่อนที่ติดไปเชื้อไปกินแล้วมันเป็น
มันสิเป็นมันบ่ได้ยากไก่
ความหมาย
บ่ได้หอมมันก็ตาย
หน้าหนาวแล้วมันหักเป็นโลดได้
มันหนาว
หนาวมันอันปรับอากาศตัวบ่ทัน <laughs> คือคนนี่แหละเนาะ เป็นไข้บางเทื่อก็หนาวเข้ามาทำอิฐหั้นนะ
เป็นไข้เป็นหวัด
เป็นไข้เป็นหวัดเลยมาหนาวทำอิฐ แต่บักใหญ่เนาะเถื่อนี้ ไหม้อยู่แล้วว่าเถื่อนี้
ไหม้บ่เหลือบัดนี้
บ่เหลือบัดนี้พี่น้อง
เป็นขี้ฝุ่นนี่แหละ
<laughs> มันไปตักน้ำอยู่หนองพุ้นพี่น้องเอ้ย ตั้งน้ำมาหดพักบัดนี้พี่น้องหดถ่านบ่ให้มันควันพี่น้องเอ้ย โอ้ ตูบสาวๆนี่ เสามันนี่ เราคูดเราบ่ได้มากเงาคือสิมันดอกเลยพี่น้องเอ้ย มีแต่เราสิไปตัดเอาใหม่มาจักยังว่ายังเป็นห่างอยู่นี่ โอ้มาทางตูบเราพี่น้องเอ้ยโอ้ ทางตูบทาง ตูบบ่าวพามีแต่กี้เพิ่นแหละพี่น้อง เพิ่นมาอยู่มาเช่าอยู่นี่ แต่กี้เพิ่นก็อยู่พูน ทางอันโรงเรียนมขใหม่ลุ่มๆลงไปชาวเล็บน้อยก็บ่เคยเห็นจักเทื่อมันไกลพี่น้องเอ้ยลงไปลึกๆพู ตูบเก่าที่เขาบ่พอมีอยู่ตะกี้ สังกะสีเพิ่นก็หนีบเอาพี่น้องเอ้ย บ่าวพามีแม่เฒ่าอยู่ตะกี้ โอ้ล้อเก่าเพิ่นตะกี้ยังอยู่ คือที่มันเขาลักเอาช่วงหนึ่งอะพี่น้องเขาลักเอาอันล้อ คิงล้อไป ลักเอาคิงล้อไปพู ทั้งนี้ก็เป็นสวนผักคือกัน มะกล้วยอัน เขาไม่เท่าปลูกไว้แต่กี้ ก็ยังได้กินหมากอยู่ได้พี่น้องเลย
มามื้อนั้น
โอ้
ยังเป็นไม้อยู่พี่น้องเอ้ยมามื้อนี้รถ
<laughs> จูดไปแล้วเนาะมามื้อนี้
จูดไปแล้วเนาะสิไหม้ไปแล้วนี่คือไวแท้ บ่แม่นมาผิดตูบบ่นี่
<laughs> เตาบักใหญ่เนาะ
แม่นสบายดีเด้อแรมเด้อ
โดยสบายดีเด้อ
โดยไสเออสาอยู่ไส เข้าไสน้อบาดนี้
มาเลยข่อยตกใจนะพักงามอะไรข่อยนะ
โดย พี่น้องเอ้ย มาบัดนี้ให้บุ้มเนาะจนสิเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย
กายครึ่งแล้วเนาะ
รถบ่ได้ละวันนี้ มื้อนั้นคือว่า โธ่
นี่บรรยากาศ
คืองามแท้นี่เนาะเออสา
บรรยากาศคือหมอกลงนี่พี่น้องเท่ๆนะควันทาน <laughs> ตัวพี่น้อง
บ่ได้ขายบ่นี่เอื้อย
ขากะลี
ใช่
ป้าตัว
ธรรมชาติเลยเห็นบ่
ปลอดสารพิษนะ
เบิ่งจากขี้งัวพี่น้องขลง
โอ้โหโหโห มึงในทางนี้กับมึงในนี่บ่พอมีเอ้ยสะอ่อนเด้
เอื้อยถามน่ะคือดุแท้
อ่ะบ่รู้เฮ็ดได้
บ่ดูเห็นอะไรวะ
<laughs>
ว่า
บ่รู้ก็บ่มีแนวกินมันแหละ
เจ้าฮู้บ่เฮามาหาเจ้ามื้อนั้นเฮาเมื่อแล้วเฮาเฮ็ดนานไว้ บัดเฮามาแน่เบิ่งผักเจ้าบัดนี้มันใหญ่เลย
เพิ่นเมื่อสอนชูเฮาพังได้เจ้าไปเบิ่งโลดเพิ่นว่าพักสาวๆนะ
ผักเอสาว่ะ
แล้วก็ส่งรูปให้ข่อยเบิ่งพร้อมอ้าตัวว่าสะอ่อนเด้เนาะว่ะ
งามเนาะ
เดี๋ยวว่าสิเอามาเมื่อบงพุ่นล่ะบ่มาจักเทื่อมันจะแก่พุ่นแหละ
โดยอ่ะขอหนีบไม้เนี่ยเอื้อย โดยไปลูกเต้าไปใส่เบิดเลย
งามอีหลีเนาะ
เมื่อเอาข้าวกันยาอยู่โรงเรียน
โอ้พักนี่
ตั้งงามเลยดีเนาะเอื้อยเนาะ
กินก็คือสิแซ่บคือสิหวาน <laughs> สั่งมางามแท้
ปลูกบ่ได้แล้วมันอันนั้นแหละเนาะนี่ฮะ
โอ้
หว่านปะเลยบ่เอื้อย
อันนี้ก็มันเต็มบ่อนบงแล้วกันบงมันก็ได้คือกัน
โดย
จะลกไปกินเหรอเนาะ
รสชาติเป็นจังไดผัก
ตัวน้อยๆฮะ
หวานบ่ตัวนี้หรือว่า
แต่หวานธรรมดา
เฮาก็บ่เคยปลูกจักเทื่อได้ตัวนี้
ตัวนี้เราบ่เคยกินผักอันนี้ค่ะ
บ่เคยกินคือกันตัวนี้บ่เคยปลูก
คล้ายๆแบบผักกาดขาว
โอ้
แต่มันสิบ่ได้ห่อเนาะแม่นบ่
แม่
โดยเอามานั่งสัมภาษณ์เอื้อชาอยู่ในนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ป้าตรงนี้
บรรยากาศสวนผักนะจักหน่อยค่อยเหยียบอันนี้แล้วแล้วสิหายไปแล้ว
เก็บเป็นมัดเด้อมันเป็นดอกนี่เด้อ
เอื้อยจะปลูกหยังนี่ฮะ
ผักกีตู
ไปนั่งตู้
ป้าออกหักอะไรเนาะให้ตู้ก็ได้
เบิ่งเนี่ยปลาลุง
หวานผักกีตู
ข่อยบ่ได้ฟันในตอนนี้ค่ะ
<laughs> ช่างว่าเงาใหญ่แทบในผักกาดชอมก็ได้มึงเนี่ยฮะ
นี่ มีหลักฐานอยู่พี่น้อง
ลวกก็คือสิหวาน
ขี้งัว ขี้งัวปนกับอัน
มันบ่ทันได้กระซ่อม
หากบ่ทันเป็นซ้อมพี่น้องนี่เป็นซ้อมนี่นี่มึงแน่นี่ป้าตัว โอ้
อ๋อ
ตัดจัง
จักหาบแล้วมื้อนี้นะฮดนะ
หาก็เริ่มโหด
ก็เริ่มฮด
ป้าโอ้ยเหยียบมักถั่วซะเนาะ <laughs> ป้าตัวโคตรงามเลย
คือว่าหลายๆคนที่ว่ามีก๊อกน้ำพี่น้องเอ้ยเฮาอยากให้เอาแบบอย่างของเอื้อยชาเนาะพี่น้องเอื้อย น้องถามแน่
ถาม
อันญาติเวลาแบบใดทั้งอันตัดพื้นมาจุดถ่านเตาบักใหญ่กับเฮ็ดนั้นพักนี่
ก็ยามแลงนี่แหละมาแต่ตัดพื้นแล้วก็ปลูกก็รด
บ่เมื่อยบ่ถามแน่
กับเมื่อยอยู่ก็ เฮ็ดได้
เมื่อยอยู่หักอยากเฮ็ดเฮ็ดไป
ก็เฮ็ดไป เดี๋ยว
โอ้
คันบ่เฮ็ดก็เฮาก็บ่มีกิน
มื้อนี้ไปไสเอื้อยมื้อนี้
บ่ ไปตัดพื้น
ไปตัดพื้น
เดี๋ยว บ่ทันได้แก่มาดอกพื้น
พื้นก็ได้เตาใหญ่ แถมปลูกผักก็นานมากว้างๆหนึ่ง
แถมยังงามอีกป้าตัว
ยังสิขยายไปอยู่บ่นี่ฮะ
ขยายเลย
ขยายทางใดอะน่ะ
ผู้ว่าสิปลูกบน
ป๊า โธ่
ตูบ ว่าสิขุดนานอยู่
โดย
สิปลูก หมักแตง
สมกับเพิ่นยังออกมาแต่ป่าอีหลีเนาะ
แม่นเลย เป็นแบบนี้ก็ป้า
แม่นแต่กี้เป็นปุ่มน้ำคลองอยู่นี่เนาะเอื้อย
ตัว
เดี๋ยว
เป็นดินดงอีหลีพี่น้องมื้อนี้ก็แลผู้ทางเจ้านะ
แม่นอะไร งามอะไรได้มึงเนี่ยนี่
เคยเห็นแต่ในคนจีนเนาะอยู่ในคลิปหั่นนะ
<laughs> แม่นอะไรเราปลูกนะงามแบบนี้อะไรนี่
โดย
ปลูกแล้วก็ไปขายให้บ่าวพามีอัน
ครอบครัวเพิ่นนี่โอ้พี่น้อง
โปรโมทให้เด้อนี่เขาซื้อได้คัน
โปรโมทให้ เจ้าสิไปส่งเขาบ่เอื้อยค่ะมันใหญ่กว่านี้จักหน่อยค่ะ
ไปขาย
สิเริ่มตัดแล้วบ่หรือว่าจังใด
ยังมันบ่ทันได้เป็นดอก
โอ้
ให้มันเป็นดอกซะก่อน
เอ้าต้นผักกาดส้มนี่ต้องถ่ายเป็นดอกก่อนบ่จังขายได้
ดอก ถ้ามันเป็นดอก
อันนี้ค่ะบ่เคยเห็นพี่น้องอันนี้จักผักหยังเนาะอันนี้ค่ะ
ใหญ่สุดมันซ้ำใดเนาะผักอันนี้คือว่าซ้ำนี้จะว่าลกได้แล้วบ่ อันนี้นะ
จักแล้วก็บ่เคยปลูก
เราปลูกมักถั่วได้หั่นเนาะปลูกมักถั่วปลูกใหม่อีก
ถั่วก็มีนี่
มันก็สิเป็นหัวคือแบบผักกาดขาวนั่นแหละแต่ว่ามัน
อันนี้บ่
แม่น
แต่ว่าดินเฮามันเป็นแบบซี้เนาะมันก็เลยแบบ
แม่น
บานออกพี่น้องเอ้ย
มันเลยบ่ปน
อันนั้นค่ะคู่มักแตงบ่เอื้อยนะคะ
โดย หมักแตงแตงถุงหนึ่ง
โอ้ โดย เอาพี่น้องเอ้ยท่านนะจูดมื้อใดเอ้ย
จุดได้3 คืนแหละ
3 คืนเอาเฮามาหลายมื้อแล้วซั่นเนาะ
<laughs>
<laughs>
3แรงนี่แหละ
โดย
สิชุดเลยนะ ยังอีก 2-3 คืน
รวมเบิดหาจักรถหาเอ้ย
10 โลด
10รถป้
ป้า
ใส่บ่ได้เบิดดอก
าโธ่
10รถ
โพดโพพี่น้องเอ้ยจักมื้อ10รถนะเอ้ยใช้เวลาตัดนะ
บ่ได้นับมื้อเลย
บ่ได้นับมื้อ
<laughs> ไปเรื่อยๆบ่
ไปอยู่คู่มื้อบ่
ไปคู่มื้
<laughs>
อย่างไปบ่แต่ละมื้อนะ
ขี่รถไถ
ขี่รถไถ โอ้มื้อนี้หาไปกับไผมื้อนี้
ไปอยู่กับประบนกับ บ่าวสุกเพิ่นไป
โดย
เพิ่นแก่พื้นมาให้เช้าหน่อยบ่ช่องรถ
โดย
ข่อยยังบ่แก้มื้ออื่นเพิ่นเลยสิแก้
บ่ได้อันเฮ็ดหมู่น้ำเพิ่นเนาะ
แม่นหั่นแหละ
เตาบักใหญ่พี่น้องเอ้ยเราเฮ็ด
ป้าตัว 10 รถ
ทำงานกับผัวเราสองคน
แม่นเลยผู้อื่น
มาอยู่พี่นี่5-6เตาแล้วมันบ่เอื้อย
เฮ็ด3รถนี่ยังพอแห้งเนาะเรา10รถ
เอาผ้าน้องเลาะเบิ่งแหน่เอื้อย
เราเบิ่งดูทางหน้าป้าตัว
เห็ดเต้าหน่อยบ่ได้หลายเห็ดเต้าใหญ่
ตาน้อยบ่ได้หลาย
เพิ่นสิพาไปเลาะเบิ่งทางเตาถ่านพุ่นแหละพี่น้อง
ทางพุ่นได้ซะมันยังเขียว
ควันกุ้มๆอยู่
อันนี้นะปลูกยังอันนี้นะ
โคตรว่างามพี่น้องป้าดที่เขา
อันนี้ฮะกระบงใหม่งามอยู่เนาะ
นี่แหละพี่น้องไปปลูกไว้ก็ได้กินได้อยู่ในเฮือนในชานบ่มีแนวกินนี่ไปลวกจ้ำแจ่วกันแล้วอะไรได้พี่น้องเอ้ย
มันใหญ่กว่านี้นะเฮาก็อยากได้อยู่
โอ้ก็มักแตงก็ได้
เพชรยังเพชรแดงจินดานี่บ่
ก็มักแตง เบี้ยมักเพชรเพิ่นก็หว่านไว้เบี้ยอันมัก ผักอีตูเพิ่นก็หว่านไว้พี่น้องเอ้ย
มีเบิดเนาะบ่มีแต่ซีนพี่น้อง
<laughs> เอามีแต่ซีนแนวปลูกได้แล้วมีเบิด
คันว่าซีนหมูคัน
กินหมูน่ะมันปลูกบ่ได้
มีแต่ผักนะขัวใส่ซีนเนี่ย
<laughs>
แต่ปลูกบ่ได้เนาะซีนหมูนี่
บ่
ไข่ดอกแบ่มันก็บ่เข้ามาเนาะ
โดย
คันปลูกได้ก็สิปลูกได้สิ
มันก็บ่ดูดเขา
งั้นกะว่าสิปลูกพุ่นอีกบ่เอื้อยนี่ฮะ
โดย
โอ
อันนี้แต่หวานเบี้ยผักสลัดแต่มันบ่ออก
้ แม่นบ่ เพิ่นน่ะพี่น้องหอมป้อมก็งามๆ
มันเป็นจัง
พอดีนี่จัก คิดเนาะ 2 ขีดใหญ่เบิดเลยพี่น้องเอ้ย
ง่ายบ่ได้ใส่แจ่วย้อนแล้วเด้ทำผักหอมป้อมก็ได้
ไปซะเอื้อยไปรอเบิ่งเตาถ่านเจ้าพุ่นแหละ
คือมัน ยุบอยู่ว่า
ไปรอเบิ่งเตาถ่านใหญ่ก่อนพี่น้องเอ้ย มีครบเบิดเนาะสวนเรานี่
โดยพี่น้องสำหรับคลิปนี้สาวเล็มน้อยก็ออกมาทางเฮือนสาวสาทางตูบสาวสาเพิ่น มาทางบ่าวพอมีเพิ่นมาแจ้งข่าวดีสาวสาเนาะพี่น้องก็คือว่า สิได้ตูบใหม่พี่น้องเอ้ยให้มันแน่นหนาขึ้นกว่าเก่าเนาะพี่น้องเป็นจังใดก็เบิ่งทางคลิปบ่าวพอมีเพิ่นเด้อเพิ่นมาแจ้งข่าวดีสาวสาแต่ว่าสาวเล็มน้อยก็มานำกันหั่นแหละพี่น้อง มาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดทานมาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งสวนผักเพิ่นงามงามพี่น้องเอ้ย สาวเล็มน้อยก็สิขอจบคลิปก่อนพี่น้องเอ้ยขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนที่เข้ามาติดตามและก็มาให้กำลังใจสาวเล็มน้อย มีแต่ว่ามื้ออื่นพี่น้องบ่พอมีเพิ่นก็สิไปสั่งเครื่อง มาเฮ็ดตูบให้สาวๆนี่แหละพี่น้อง เฮ็ดตูบเฮ็ดบ่อนอยู่ให้ลาวใหม่พี่น้องเอ้ย ลาวก็เผาถ่าน เผาใหม่เรื่อยๆ ตัดมาเพิ่มเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย เอา สำหรับคลิปนี้ก็ค่ำแล้ว สาวแหลมน้อยก็สิกลับบ้านกลับช่องก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย ขอบบุญขอบคุณหลายๆ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีเด้อ